อ๋อ นี่นะฮะผมเราเจอทีเด็ดของเราแล้วนะคันนี้ นะครับ แมสซี่ สี่ห้าห้า ไร่เทวันนะครับคันนี้ โอ้โห ใส่มา เต็มลำรถเลยครับ ไม่รู้ว่ากี่ตันนะฮะคันนี้นะฮะ โอ้โห รู้สึกว่ายางจะแบนด้วยนะฮะเส้นนี้ดูดิ ยางหมดลมหรือเปล่านะฮะ <laughs> เจ้าของรถไม่อยู่หรือเปล่า อ๋อ เจ้าของรถอยู่อยู่ สวัสดีครับ อันแม่รถเชียร์เกมวะครับเนี่ย โอ้โห เจอแล้ว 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 อันใช้มาตั้งไอ้เนี่ย ยี่ห้า ดูครับ ดูฮะ โอ้โห ใส่มาเต็มรวมรถเลย แมสซี่ สี่ห้าห้า โอ้โห ใส่หลายสุดเท่าไหร่ครับไอ้
สามสิบตันครับ
สามสิบตัน ใส่ยังไง
ต้นปีกหมดแล้วครับ
<laughs> ออกมาเส้นใดครับเนี่ย
หน้ากุกตาลครับ
อ๋อ หน้ากกตาล
ข่าวรัดเขาคุกข่าวมา
อ๋อ ลาดเขากุดข้าวกกตาลออกมาหนีมันมาครับ นี่ครับ รถเสียเกมนะครับ ไล่เทวันนะครับผม คันนี้เคยถ่ายแล้วครับ แต่ว่ายังไม่เคยถ่ายลากอ้อยนะครับ อันนี้เป็น อี พี แรกหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ โอ้โห ได้ยักเที่ยวแล้วครับปีนี้
เดี๋ยวที่แปดครับ
เที่ยวที่แปด โอ้โห เที่ยวเที่ยวที่แปด วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด เปิดโรงงานเปิดวันที่สิบ โอ้
ไม่ได้เรียนสูมือ
อ๋อ ไม่ได้เรียนซื้อมือ
ไปดันดินน้ำเนี่ย
อ๋อ ดันดินเพิ่นเฮ็ดทางไงเนาะ อ๋อ เมื่อเช้าก็เห็นเสียเกมโพสต์อยู่ว่าไปไปคัดเอาไว้อยู่เมื่อเช้า
ครับ
เอาขอบคุณครับไอ้ พักผ่อนพักผ่อนอ่าครับผม นี่ครับ รถทีมงานไล่เทวันนะครับ รถเสียเกมนะครับ เนี่ย เทวันตัวเบลเลอร์เลย เนี่ยน่าจะยี่สิบห้าตันนะฮะคันนี้ฮะ ใส่ยางแบนมาเลย โอ้โห สุดจัด สุดจัดอ่ะฮะ ไปตามดูต่อคันต่อไปนะฮะ นี่คันนี้มาแล้วเห็นแล้วแวบๆ โอ้โห ใหม่เลยฮะคันนี้ฮะ นะครับกำลังเลื้อยเข้ามาฮะ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะฮะ โอ้โห คันนี้ สี่เจ็ดศูนย์แปด นะฮะ โอ้ คุณ เอา เอาฮะ เขาจะขับยังไงของเขาฮะ สี่เจ็ดศูนย์แปด นะฮะ เอาฮะ ไปแล้วฮะ เขาจะเข้าได้เหรอป๋า จะเข้าได้เหรอ อ๋อ จะกลับรถ อ๋อ นึกว่าจะ นึกว่าจะ จะถอยเข้าซอง ไปเลย นี่ครับโอ้โหคันนี้ใหม่นะสี่เจ็ดศูนย์แปด ดูดิ ใส่มาไม่เต็มดีเท่าไหร่ ยังไง จะไปจะไปช่องโน้นเหรอ นี่ครับโยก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  คันนี้หน้าผมน่าจะได้ถ่ายอยู่หน้าโรงงานอยู่นะคันนี้ ใช่หรือเปล่า เอาจะไปไหนลูกพี่ ลูกพี่ป๋า <laughs> เรียกให้ครบ ไปแล้วฮะ เอ้ย โอ้ เยอะมากเลยครับรถ บางคนก็อาจจะรู้จักผมนะครับแต่บางคนก็อาจจะไม่รู้จักครับเพราะว่าผมมาวันนี้ครั้งแรกนะฮะโอ้โหฝุ่น โอ้โห ไปแล้วฮะโอ้โหหนักหนักเอาเรื่องไปแล้ว แมสซี่สี่เจ็ดศูนย์แปด โฉมใหม่นะฮะคันนี้ น่าจะถอยมาใหม่ปีนี้หรือเปล่านะใหม่ๆเลยไปแล้ว โอ้คุณ ฮะวันนี้เราได้เจอรถไถเยอะแยะมากมายเลยฮะ หลายรุ่นหลายรายการ มีแต่คันใส่มาหนักๆทั้งนั้นเลยนะฮะ นี่ฮะไปแล้ว แต่เขาจอดได้ไปสอบถามโซเฟอร์ซะหน่อยว่า เขาใส่มากี่ตัน นะฮะ นี่ครับจอดแล้วฮะ ใส่มาเยอะไหมฮะเนี่ย ใส่มาเยอะไหมครับ
มีอะไรอ่ะ
ประมาณกี่ตันเคยใส่ น้ำหนัก หนักสุด
สูงสุดยี่สิบหกตัน
ยี่สิบหก โอ้โห ดูสิฮะ
ยี่สิบอ่ะ
โอ้โห เที่ยวนี้นะ ยี่สิบเหรอ มันไม่กว่านี้เหรอ น่าจะน่าจะเยอะกว่านี้อยู่มั้งผมว่าเนี่ย ดูดิ
ตอนยี่สิบแปดตันมันใส่ได้อยู่
ยิบโอ้โหเกือบสามสิบเลยเหรอ อันนี้เป็นแหนบตันนะครับเนี่ย แหนบตันนะฮะเดี๋ยวดูชุดลากพี่เขาหน่อยฮะ อือหือแข็งแรงทนทาน นี่ฮะรถหัวลากส่วนมากเขาจะเสริมอย่างนี้นะฮะ แล้วไถออกมากี่ปีแล้วฮะเนี่ย
สามปี
สามปีโอ้โหสภาพกิ๊บเลยอะใหม่กิ๊บเลยนี่แหละฮะคนดูแลรถดีนะฮะ อือหือ แมสซี่ สี่เจ็ดศูนย์แปด แปดสิบห้าแรงม้าพลังเทอร์โบนะครับ แรงนะฮะคันนี้ ได้กี่เที่ยวแล้วฮะปีนี้
แปดเก้าเที่ยว
แปดก็เที่ยวโอ้โห เกือบตกเป็นเที่ยวละวันเลยดิ เกือบถูกวันละเที่ยวไหมล่ะไม่ใช่เที่ยวละวัน
วันละเที่ยวคือ
วันละเที่ยว
สิบล้อสิบล้อเที่ยวนึง
อืม
หกล้อ นี่มันหกล้อเที่ยวหกล้อมันเริ่มใส่ใส่ไม่ได้ความมันเกิน
อ๋อถ้าถ้าใส่เกินนี่จะเป็นคิวสิบล้อเลยเหรอครับ
ถ้าใส่เกินมันได้ลงไงมันยิงคิวหกล้อเสร็จ มันจะน้ำหนักมันเกินรวมนะสามสิบห้าตันรวมรถ
อ๋อ อ๋อหกล้อ ถ้าเกินนั้นก็จะเป็นสิบล้อไปเลย
ถ้าเกินนั้นมันเอาคนลงเนี่ย
ขนลง <laughs> อ๋อเข้าใจแล้วฮะเขาได้คิวหกล้อมานะฮะ ก็คือถ้าใส่เกินก็ได้ขนลงนะเขาไม่ให้ช่าง
มันคนลงเปลี่ยนเป็นคิวสิบล้อ
อ๋อ
แต่มันต้องรอนานเนี่ย
ถ้าไม่ได้ขนลงก็เปลี่ยนไปคิวสิบล้อแต่ว่าได้รอนานหน่อยนะครับ ถ้าขนลงกับเปลี่ยนไปคิวผมว่าเปลี่ยนไปคิวดีกว่า <laughs> ขนลงผมก็ไหวอะ
ยังไม่เยอะ
อ๋อนะฮะ สี่เจ็ดศูนย์แปด เมื่อกี้ถ่ายถ่ายของสี่เกมไปสี่ห้าห้านะฮะ สี่ห้าห้านี่จะร้อยแรงม้าใช่ไหมครับพี่ ใช่ไหม เมสซี่สี่ห้าห้านี่ร้อยแรงม้าไหม
ร้อยกว่าแรงเลย
ร้อยสองอ๋อร้อยสองร้อยสอง
ประมาณนี้
อันนี้แปดสิบห้านะฮะสี่ห้าห้ามันร้อยสองแรงม้านะฮะ อ่ะขอบคุณครับพี่ครับผม อ่าฮะต่อฮะต่อต่อ อ่าฮะ คลิปนี้ก็ โอ้ สุดยอดนะครับเจอรถไถสวยๆทั้งนั้นเลย มีแต่คันแรงๆอ่ะครับผมเดี๋ยวลุยกันต่อครับ
ประกาศ คิวเข้าช่างประเภท